วงจรปิดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมจับภาพแรกก็คือรถตู้อเนกประสงค์โตโยต้าเวลไฟขับออกมาจากด่านครับแล้วด้านขวามือฮะคุณผู้ชมเห็นไหมครับก็มีรถเก๋งโตโยต้าอัลติสสีขาวมีนายอนุวัฒน์อายุ34 ปีเป็นคนขับครับคิดว่าพอออกจากด่านไปนิดเดียวเท่านั้นเองเขาตามประกบแล้วก็ยิงจังหวะนี้นี่แหละครับนายอนุวัฒน์ถูกยิงกระสุนเข้าที่ลำคอทะลุแขน1นัดนะฮะส่วนแฟนสาวที่นั่งมาด้วยในรถเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าอยู่ในอาการเสียขวัญและก็ตกใจอย่างมากแต่พอออกจากด่านมาคุณผู้ชมเห็นไหมเขาตีประกบคู่คันเลยแล้วก็คาดว่าน่าจะถูกยิงช่วงนี้ฮะแล้วก็ทำให้รถเก๋งอัลติสของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะไปถลาย
ค่ะ อืม
ชนกับขอบทางฮะแต่ว่ายังไม่หยุดนะครับถลายไปเรื่อยๆจนแฟนที่นั่งมาด้วยต้องถอดกุญแจออกเพื่อให้รถหยุดไหลฮะส่วนเอาผาด
อ๋อ ค่ะ
Wi-Fi คันนี้ฮะ ขับหนีไปเลยนะครับวงจรปิดมุมนี้จะเห็นจังหวะที่รถเก๋งโตโยต้าอัลติสสีขาวเนี่ยคนขับน่าจะเสียชีวิตไปแล้วครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาน่าจะเสียชีวิตไปแล้วครับเพราะรถเขาเนี่ยเหมาทางซ้ายมือแล้วก็ชนกับขอบทางไปเรื่อยๆนะครับไปชน
อ้อ
barrier แล้วก็กลับเข้ามาสู่ทางวิ่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพราะอะไรฮะแฟนเขาที่นั่งมาด้วยเนี่ย ลุกขึ้นมาถอดกุญแจดับเครื่องเพราะจังหวะนั้นคนขับฟุบอยู่พวงมาลัยส่วนคนขับเวลไฟขับหนีไปอย่างรวดเร็วครับ หลังเกิดเหตุนะครับนางสาวอ้อยอายุ 29 ปีเพื่อนของนางสาวสาวิตรีแฟนสาวของคนเสียชีวิตเนี่ยเดินทางมาที่สน.ประชาชื่นเพื่อให้ข้อมูลก่อนที่จะให้สัมภาษณ์บอกว่าเพื่อนบอกว่าช่วงเกิดเหตุรถคู่กรณีขับเบียดมาก่อนประกบข้างแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงโดยไม่รู้ว่าเป็นใครส่วนผู้เสียชีวิตตนก็ไม่รู้จักคาดว่าเป็นแฟนใหม่ของเพื่อนยืนยันว่าเพื่อนไม่ได้มีปัญหาชู้สาวกับใครนะครับขณะเดียวกันตำรวจได้เรียกพี่ชายของผู้เสียชีวิตมาให้ปากคำเพิ่มเติมพร้อมกับแฟนของผู้เสียชีวิตครับหลังจากสอบปากคำต่อเนื่องหลายชั่วโมงแฟนสาวของผู้เสียชีวิตออกมาจากห้องสืบสวนสน.ประชาชื่นโดยมีพี่ชายของผู้เสียชีวิตประคองออกมาครับเนื่องจากฝ่ายหญิงมีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลยฮะโอ้โหเศร้าโศกเสียใจสิครับแฟนของตนเองเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเนี่ยเธอก้มหน้าร้องไห้และก็พูดเพียงสั้นๆว่าหนูเสียใจหนูขอสื่อช่วยตามจับก่อนจะเดินไปขึ้นรถแท็กซี่ครับซึ่งมีพี่ชายของผู้เสียชีวิตเป็นคนขับจอดรออยู่ข้างหน้านะฮะ
เศร้าค่ะต่อหน้าต่อตาค่ะ
ด้านพี่ชายของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าสภาพจิตใจของแฟนนะครับก็ยังไม่พร้อมนะฮะที่จะให้ข้อมูลเดี๋ยวไปฟังเสียงแฟนเขาก่อนนะฮะว่าแฟนเขาเนี่ยอธิบายกับสื่อที่ซักถามเขายังไงครับ
ครับผมเดี๋ยว
ขอสื่อช่วยตามจับมานะ
ให้น้องตั้งสติสัก พักผ่อนก่อนนะพี่น้องก็ทำงานมายังไม่ได้นอนเลยพี่ ครับผม ครับผม ไป ลูกไปขอโทษนะครับพี่ขอโทษ ครับผมไปลูกไป
นี่ฮะเธอพูดเพียงสั้นๆฮะ ครับเนี่ยฮะเธอพูดเพียงสั้นๆฮะว่าขอสื่อช่วยตามจับให้ด้วยนะครับเนื่องจากอะไรฮะกลัวว่าการทำงานของตำรวจอาจจะล่าช้าอาจจะ
ค่ะ อืม
มีคดีมากมายรอสื่อกดดันเพื่อให้การทำงานนี้อย่างรวดเร็วเพราะว่าอะไรฮะมีภาพวงจรปิดเห็นชัดเจนทั้งทะเบียนรถทั้งรูปร่างของรถที่ขับมานะฮะมาจากไหนเนี่ยเชื่อว่า
ค่ะ
กล้องวงจรปิดไล่ตามตั้งแต่ต้นทางได้หมดแหละครับพี่ชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าสภาพจิตใจของแฟนผู้ตายยังไม่พร้อมให้ข้อมูลใดๆครับเนื่องจากยังอยู่ในอาการเสียใจและก็อยู่ในสถานการณ์ขณะเกิดเหตุด้วยนะฮะตกใจฮะ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าอยากจะฝากอะไรถึงคนก่อเหตุหรือไม่พี่ชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าเดี๋ยวผมไปฝากทีเดียวตอนเจอเดี๋ยวรู้เรื่องเลยครับพี่เนี่ยฮะ รู้สึกถึงอารมณ์เลยนะฮะเพราะว่าทั้งเสียใจทั้งโกรธแค้นเลยครับก่อนที่พี่ชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยจะขอตัวและก็ขับรถออกไปจากพื้นที่ครับ
มาแน่นอนครับพี่ มาแน่นอนครับถ้าผมเจอแล้วก็คือแน่นอนครับพี่ เดี๋ยวผมไปฝากทีเดียวตอนเจอเลยครับพี่เดี๋ยวรู้เรื่องเลยครับพี่ครับผมครับพี่ เขาไม่ทราบครับพี่เดี๋ยวเจอก่อนครับพี่ ไม่ต้องถามครับพี่เดี๋ยวเขาก็ที่ตำรวจจับตัวได้ก็เมื่อนั้นนะครับพี่เดี๋ยวผมถามทีเดียวนะครับพี่ขอโทษครับพี่
นั่นแหละฮะก็เป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตนะฮะรู้สึกถึงอารมณ์เลยนะฮะทั้งเสียใจทั้งโกรธแค้นนะครับจากนั้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับตำรวจคุมตัวเพื่อนของผู้ก่อเหตุลงมาจากห้องสอบสวนเพื่อจำลองเหตุการณ์โดยตำรวจนำรถเวลไฟคันจำลองมาให้ชายรายนี้ครับคุณผู้ชมฮะชี้ตำแหน่งภายในรถรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในรถ ชายรายนี้ให้คุณตำรวจบอกว่าไปดื่มกับนายกอไก่ผู้ก่อเหตุมาฮะไปดื่มที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งก่อนที่นายกอไก่ผู้ก่อเหตุเนี่ยจะขับมาส่งที่บ้านพักในจังหวัดนนทบุรีโดยนายกอไก่ดื่มจนเมาเพื่อนบอกอย่างนั้นเลยส่วนตัวเองยืนยันว่าไม่ได้เมาจึงเข้ามาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจกับพนักงานสอบสวนครับ
แล้วตอนนั่งมาเขามาส่งเราที่บ้านนี่คุยอะไรกันบ้างอ่ะ
ขอขึ้นไปข้างบนดีกว่าพี่
โทษทีขอเดินหน่อย
อยากจะบอกอะไรกับการไหม
ยังสอบปากคำไม่เสร็จ
ไม่เป็นไรอยากจะบอกอะไรกับการไหมที่เราไปกินนั่งกินกันเหล้าคารา
มาแสดงความบริสุทธิ์ใจครับ ใช่ก็ผมไม่ได้ นี่
ซึ่งทางตำรวจนะคะก็ดำเนินการสอบปากคำแล้วก็ดูเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงเวลาทั้งก่อนเกิดเหตุระหว่างการก่อเหตุแล้วก็จนหลังเกิดเหตุนะคะผู้บังคับการตำรวจนครบาล2ค่ะพลตำรวจตรีเกียรติกุลสนธิเนนก็บอกว่าตอนนี้จับกุมตัวเนี่ยก็คืออยู่ระหว่างการตามหาตัวคนร้ายผู้ก่อเหตุนะคะหลักฐานต่างๆก็พยายามที่จะหาอยู่เพื่อที่จะดำเนินการขอศาลออกหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
อือฮึ
ส่วนรถนี่เจอแล้วค่ะไปจอดอยู่ในโรงแรมแถวแถวนครปฐมส่วนสาเหตุนี่ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งแม้ว่าจะโฟกัสไปเรื่องของความไม่พอใจขณะขับรถเพราะว่าจากการไปตรวจสอบอะค่ะสองคนนี้ไม่รู้จักกันมาก่อน
ครับ
ตัวผู้ก่อเหตุและกับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยไม่รู้จักกันนะคะแล้วก่อนการเกิดเหตุเขานัดสังสรรค์กันมีการดื่มกินกันระหว่างการขับรถกลับบ้านถึงได้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วก็ไปเจอว่าที่หน้าด่านเก็บเงินเนี่ยค่ะรถตู้เวลไฟเปลี่ยนเลนกระทันหันจะเบี่ยงไปทางขวาส่วนรถเก๋งขับมาทางตรงก็เลยต้องเบี่ยงกันไปทางซ้ายนะคะก็คือหลบกันน่ะก็เลยลักษณะเหมือนมีการปาดหน้ากันทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีการลดกระจกมามองหน้ากัน
อืม
นะคะก่อนที่จะเกิดเหตุเดิมทีเนี่ยทางฝั่งของผู้ก่อเหตุก็มีหมายจับด้วยนะคะพยายามฆ่าเมื่อปี 67 ที่พื้นที่ชลบุรีและเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ก็นำรถของผู้ก่อเหตุมาที่สน.ประชาชื่นและก็คือเวลไฟสีขาวเนี่ยแหละค่ะทะเบียนจริงๆ 5 กพ 3345 กรุงเทพแต่กลับกลายเป็นว่าตรวจสอบแล้วรถคันนี้สวมทะเบียนพี่ณรงค์คุณผู้ชมสวมทะเบียนเป็น 2 กไก่ผพึ่ง 7778 กรุงเทพมหานครนี่ดูสิมีทะเบียนจริงและเป็นรถสวมทะเบียนนะคะพอเข้าไปดูในตัวรถไปเจอปืนค่ะเป็นปืนปลอมอีกหนึ่งกระบอกและเอกสารจำนวนมากซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้ก่อเหตุนะคะก็คาดว่าหลบหนีแต่หลักฐานเนี่ยก็ยังไม่ได้พบว่าเดินทางออกไปนอกประเทศแต่ตอนนี้สังคมตั้งข้อสงสัยและเข้าใจแหละว่าทำไมทางฝั่งของแฟนสาวถึงได้ขอให้ทางสื่อช่วยเพราะกลัวไงคะว่าจะเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลหรือว่าเป็นกลุ่มคนที่มียศตำแหน่งอะไรหรือเปล่านะคะเพราะว่ารถตู้หรูคันนี้ก็เป็นที่สงสัยว่าเป็นของใครอาจจะเป็นนักการเมืองไหมอาจจะเป็นผู้มีอิทธิพลหรือผู้มีชื่อเสียงหรือไม่เพราะว่ารถนี้ก็ราคาไม่ธรรมดาถือว่าเป็นรถหรูคันหนึ่งนะคะหลังเกิดเหตุก็ประสานไปยังเจ้าของรถที่มีชื่อครอบครองทะเบียนปรากฏว่าเจ้าของรถให้ข้อมูลว่ารถคันนี้ขายไปแล้วค่ะแต่ว่าโอนลอยให้กับบุคคลคนหนึ่งขณะเดียวกันชุดสืบก็ทราบว่าหลังก่อเหตุมือปืนเนี่ยใช้เส้นทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งแล้วก็ไปถอดป้ายทะเบียนจริงออกเอาป้ายทะเบียนปลอมมาสวมแทนแล้วก็ขับรถจากอพาร์ตเมนต์มุ่งหน้าไปพุทธมณฑลสาย 7 ทำให้เจ้าหน้าที่ถึงไปเจอรถอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่นครปฐมค่ะ